สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาต่อกันที่เรื่องมวลต่อโมลนะ ทีเนี้ยบทนี้มันเป็นคำที่เป็นคำใหม่ๆสำหรับเราสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเริ่มเรียนเคมีนะคะ ไม่ต้องตกใจนะนักเรียนค่อยๆดูค่อยๆตามกันไป วันนี้เราจะมารู้จักคำว่ามวลต่อโมลกัน มวลต่อโมลคืออะไรมาฟังไปพร้อมๆกันนะคะ เราอ่ะรู้อยู่แล้วเนาะว่าคาร์บอนคาร์บอนหรือที่เราเรียกว่าคาร์บอนสิบสองคือคาร์บอนที่เป็นคาร์บอนมาตรฐานนะจำนวนหนึ่งอะตอมเนี่ยจะมีมวลอยู่ สิบสองคูณหนึ่งจุดหกหกคูณสิบยกกำลังลบยี่สิบสี่กรัม นักเรียนจำเลขนี้ได้ไหม หนึ่งจุดหกหกคูณสิบยกกำลังลบยี่สิบสี่ เลขนี้นะคะเป็นเลขน้ำหนักของโปรตอน หรือเราอนุโลมให้เป็นน้ำหนักของนิวตรอนด้วยก็ได้ แสดงว่าคาร์บอนสิบสองตรงนี้มันมีโปรตอนกับนิวตรอนอะรวมกันทั้งหมดสิบสองตัว มันคือเลขมวลนั่นเอง ตรงนี้มันคือเลขมวล ดังนั้นน้ำหนักจริงๆที่เป็นกรัมจริงๆเราก็เอาจำนวนโปรตอนกับนิวตรอนทั้งหมดที่เขารวมกันมาคูณกับน้ำหนัก เพราะว่าตรงนี้มันเป็นน้ำหนักของโปรตอน น้ำหนักนะ น้ำหนัก ของโปรตอน หรือนิวตรอน เราก็จะได้มาเป็นน้ำหนักจริงๆ ซึ่งถามว่าในชีวิตจริงเราไปชั่งน้ำหนักขนาดนี้ได้ไหม อย่างเบาเลยนะ สิบยกกำลังลบยี่สิบสี่กรัมนะคะทีเนี้ยเราก็เลยอยากรู้ ครูก็เลยให้นักเรียนเนี่ยลองลองคิดดูว่า แล้วถ้าคาร์บอนสิบสองมีหนึ่งโมลอ่ะ มันควรจะ หนักเท่าไหร่ในหน่วยกรัม นะ เราก็มาดูกันว่าสารหนึ่งโมลอ่ะมันมีกี่อนุภาค เรารู้จากคลิปที่แล้วนะว่าสารหนึ่งโมลมี หกจุดศูนย์สองคูณสิบยกกำลังยี่สิบสามอนุภาค เวลาเราหา น้ำหนักของสารหนึ่งโมล เราก็เอาจำนวนอนุภาคทั้งหมดตรงนี้ค่ะ คูณน้ำหนักต่อหนึ่งอนุภาคตรงนี้คืออะตอมหนึ่งตัว อะตอมหนึ่งตัวมันมีโปรตอนกับนิวตรอนจำนวนสิบสองตัว คูณน้ำหนักเข้าไป เอาเลขทั้งหมดมาคูณกันก็จะได้น้ำหนักของ เอ่อคาร์บอนหนึ่งโมลดังนี้ค่ะ เรารู้ว่า สิบสอง คูณ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ ยกกำลังลบยี่สิบสี่ ตรงนี้นะ มันจะเป็นน้ำหนักต่อหนึ่งอะตอมของคาร์บอนเท่านั้น เรามีกี่อะตอม หนึ่งโมลเรามีกี่อะตอม หนึ่งโมลเรามี หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลังยี่สิบสาม อะตอมหน่วยอะตอมคาร์บอน หน่วยอะตอมคาร์บอนเหมือนกันตัดกัน เอาเลขตรงนี้มาคูณกัน บังเอิญ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ ยกกำลังลบยี่สิบสี่ ตรงนี้นะ คูณกับ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลังยี่สิบสาม คูณกันได้หนึ่งพอดี ดังนั้นนะคะ น้ำหนักของคาร์บอนหนึ่งโมลจึงมีน้ำหนักเท่ากับ สิบสอง กรัม เลขดีไหม เลขดีนะ เพราะว่าจริงๆเลขเนี้ยเขาคิดมาแล้ว เลขเนี้ยเขาคิดมาแล้ว เพื่อต้องการ balance ให้มันได้หนึ่งโมล ให้มันให้มันได้หนึ่งนั่นแหละ เพื่อให้เลขแบบเป็นเลขที่สามารถเอามาใช้ในชีวิตจริง เอามาใช้ในการทดลองจริงๆได้ นะคะ ดังนั้นคาร์บอนสิบสอง หนึ่งโมลก็จะมีมวลเท่ากับสิบสองกรัม เราก็จะเรียกค่ามวลตรงเนี้ยว่ามวลต่อโมล คำมันชัดนะนักเรียน มวลต่อโมล คือหมายถึงว่ามีน้ำหนักเท่านี้ต่อสารหนึ่งโมล ไม่ใช่ต่อสารหนึ่งกรัมหรือว่าไม่ใช่ต่อสารหนึ่งอะตอมนะต่อสารหนึ่งโมลโมลโมลเปรียบเทียบเหมือนแบบเราอยากรู้ว่ามีข้าวสารเท่าไหร่แต่ว่าเราจะไปนับเม็ดข้าวสารมันก็ยากนะเราก็ตักมาหนึ่งหนึ่งถ้วยอ่ะหนึ่งถ้วยอ่ะนะโมลมันก็เหมือนถ้วยแบบนั้นอ่ะนะคะเราก็ถึงจะเอาไปชั่งได้ ทีนี้ถ้าเราอยากรู้มวลของสารอื่นๆอยากรู้มวลต่อมวลของสารอื่นๆก็ทำได้เหมือนกันเราก็จะต้องรู้มวลอะตอมของแต่ละตัวก่อนก็เอามวลอะตอมตรงนั้นน่ะมาคูณ หนึ่งจุดหกหก คูณสิบยกกำลังลบยี่สิบสี่คูณ หกจุดศูนย์สอง ตรงนี้คือการที่นำสารมาหนึ่งโมล อันนี้คือสารหนึ่งโมลอันนี้คือน้ำหนักของสารหนึ่งอะตอม โอเคไหมอันนี้คือน้ำหนักของสารหนึ่งอะตอม น้ำหนักหนึ่งตัวเนี่ยหนึ่งตัวหนักเท่านี้เอามาเท่านี้ตัวเอามาคูณกันเลขนี้กับเลขนี้มันก็จะตัดกันเหลือแค่เลขนี้ค่ะ ดังนั้นน้ำหนักมวลต่อโมลเนี่ยมันคือเลขนี้มันคือเป็นค่าเดียวกับเลขมวลอะตอมเลย นะคะ ก็สรุปได้ว่าน้ำหนักของสารหนึ่งโมลน้ำหนักของธาตุหนึ่งโมลนะคะในหน่วยกรัมหรือที่เราเรียกมวลต่อโมลเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเลขอะตอมจะมีค่าเท่ากับมวลอะตอมของธาตุนั้นเหมือนกับออกซิเจนค่ะออกซิเจนมีมวลอะตอมสิบหกดังนั้นออกซิเจนหนึ่งโมลก็จะต้องมีมวล สิบหกกรัมไปเลยหนึ่งโมลนะก็คือมีมวลสิบหกกรัมหรือเราอาจจะพูดอีกอย่างหนึ่งได้ว่ามวลต่อโมล พูดให้เข้าใจก็คือมวลต่อหนึ่งโมลของออกซิเจนเนี่ยก็จะมีค่าเป็นสิบหกกรัมต่อโมล นะคะซึ่งจำนวนโมลหรือจำนวนอะตอมเนี่ยก็สามารถคำนวณได้อีกหลายรูปแบบนะคะเช่นสมมุติเหล็กสิบกรัมถามว่าเหล็กสิบกรัมจะมีจำนวนอะตอมเท่าไหร่เราก็จะต้องค่อยๆดูไปนะคะโจทย์ให้แนวคิดมานะว่าให้เราหาจำนวนอะตอม เวลาให้โจทย์มานักเรียนตีตีความโจทย์ดีๆเคมีเก่งเคมีอย่างเดียวไม่ได้ต้องเก่งภาษาไทยด้วยนิดนึงนะอ่ะนักเรียนค่อยๆตีความโจทย์โจทย์บอกว่าเหล็กมีสิบกรัมอยากรู้จำนวนอะตอม อยากรู้จำนวนอะตอมแสดงว่าโจทย์อ่ะจะต้องให้เราหาจำนวนอะตอมนะคะโดยกำหนดเหล็กอ่ะที่มามีหน่วยเป็นกรัมมาให้ เราจะเปลี่ยนเป็นหน่วยอะไรก็ตามสิ่งที่ง่ายนะพยายามเปลี่ยนให้มันเป็นหน่วยกลางก่อนหน่วยกลางคือหน่วยโมลแล้วก็ค่อยเปลี่ยนหน่วยโมลเป็นจำนวนอะตอมนะคะก็จะเป็นกรัมของเหล็กนะเปลี่ยนให้มาเป็นโมลก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนโมลของเหล็กเนี่ยไปเป็นอะตอมอีกทีนึงตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าครูจะสอนแบบใช้ unit factor ตามหนังสือของสสวทเลยนะนักเรียนแต่ถามว่าบางคนอาจจะมีสูตรบางคนอาจจะไปเรียนพิเศษมีสูตรนู่นนี่นั่นตรงนี้ถ้าใครอยากได้สูตรหรืออยากได้เทคนิคจริงๆอ่ะเอ่อครูอาจจะขอสอนไว้อาจจะเป็นบางคลิปมามาเป็นเทคนิคพิเศษหรือใครอยากได้แบบ advance จริงๆก็มีในคอร์สของครูนะแต่ว่าถ้าเป็นซีรีส์นี้เนี่ยครูขอสอนตามเทคนิคของสสวทไปก่อนนะคะ โอเค ขั้นแรกค่ะเปลี่ยนมวลที่เป็นกรัมให้เป็นโมล เริ่มจากเราอะรู้ว่าสารหนึ่งโมลมีมวลมีมวลเป็นกรัมเท่ากับมวลอะตอมถูกไหมสำหรับสารหนึ่งโมลนะเราก็เลยไปดูในตารางธาตุมาว่าเหล็กหนึ่งโมลอ่ะก็จะมีมวลเท่ากับเท่านี้เพราะว่าเลขอะตอมเท่ากับ ห้าสิบห้าจุดแปดห้า กรัม เราก็เลยเขียน factor ตรงเนี้ย factor เปลี่ยนหน่วยตรงเนี้ยนักเรียนต้องรู้เองบางทีนักเรียนอาจจะไม่ต้องทดก็ได้นะนักเรียนอาจจะทดไว้ในใจก็ได้ว่าโอเคเหล็กหนึ่งโมลมีน้ำหนัก ห้าสิบ ห้าจุดแปดห้า กรัม รู้ได้ไงตารางธาตุมี มันเท่ากับเลขอะตอม ทำไมถึงเท่ากับเลขอะตอม เมื่อกี้ไง เพิ่งอธิบายไปนะคะ ย้อนกลับไปดูได้เลย เราก็คำนวณได้ดังนี้ว่าเราอ่ะมีเหล็กสิบกรัม สิบกรัมนะ กรัมของเหล็กอยู่ข้างบน เราต้องการเปลี่ยนเป็นโมล ดังนั้นเราต้องเอากรัมของเหล็กมาตัดหาความสัมพันธ์เทียบกับโมล โอเคไหม อยากได้หน่วยอะไร เอาหน่วยนั้นมาไว้ข้างบน หน่วยเนี้ยเขากำหนดหน่วยอะไรมาให้ เอาหน่วยนั้นมาหารข้างล่าง เพื่อตัดกัน เราก็ได้ความสัมพันธ์ระหว่างโมลของเหล็กกับกรัมของเหล็กได้เป็นหนึ่งโมลเท่ากับ ห้าสิบห้าจุดแปดห้า กรัมของเหล็ก ตัดหน่วย ตัดหน่วยนะคะ ก็เอามาจัดการกันก็จะเหลือเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเก้า โมลของเหล็ก ต่อไปเปลี่ยนโมลให้เป็นจำนวนอะตอม การเปลี่ยนโมลให้เป็นจำนวนอะตอมนะคะ เราก็จะได้ว่าสารนะหนึ่งโมลน่ะมีจำนวนเท่านี้ โอเคปะครูใช้คำว่าอนุภาคเพราะว่ามันอาจจะเป็นอะตอม อาจจะเป็นไอออน อาจจะเป็นโมเลกุลก็ได้นะ อนุภาคเนี่ยมีได้ทั้งสามคำ ดังนั้นเหล็กหนึ่งโมลจะมีทั้งหมด หกจุดศูนย์สอง คูณสิบ ยกกำลังยี่สิบสาม อะตอม เอามาเขียน factor เปลี่ยนหน่วยต้องมาเทียบกับอะไร จำนวนอะตอมตรงนี้คือหน่วยที่เราอยากได้ถูกไหม แต่ว่าหน่วยที่เราได้มาแล้วอ่ะ คือเราอ่ะได้หน่วยโมลมาแล้ว เราก็จึงต้องเอาหน่วยที่เราอยากได้ไปเทียบกับหน่วยโมลเพื่อต้องการตัดออกนะคะ โอเค ตอนนี้เราได้มาเป็นโมลของเหล็กนะ เราก็เอาโมลของเหล็กเนี่ยมาใส่ข้างล่าง อยากรู้เป็นหน่วยอะตอม หาความสัมพันธ์ระหว่างโมลกับอะตอมค่ะ เรารู้ว่าหนึ่งโมลคือ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบ ยกกำลังยี่สิบสาม อะตอม ก็เอามาใส่ข้างบน เสร็จปุ๊บตัด ตัด เอาเลขมาจัดการกัน ก็จะได้มาเป็นเท่านี้ เป็นอะตอมของเหล็ก ตรงนี้เป็นวิธีคิดเนาะ เหล็กก็จะสรุปได้ว่าเหล็กสิบกรัมอ่ะ ก็จะมีเท่านี้อะตอม แต่ถามว่าชีวิตจริงคิดอย่างนี้ไหวเหรอ ก็ต้องบอกตรงๆว่ามันไม่ไหวหรอกนะคะ ก็เอามารวมกันแบบนี้ บางคนถนัดใช้สูตรแต่บอกเลยนะว่า ถ้านักเรียนเรียนในระดับสูงขึ้นเนี่ย อาจารย์เขาจะไม่ค่อยให้ใช้สูตรแล้ว หรือบางอย่างสูตรอาจจะไม่ตอบโจทย์ละ พื้นฐานของ Unit Factor เนี่ยสำคัญ ใครไม่ถนัดฝึก ไม่ถนัดแค่ฝึกเท่านั้น จริงๆ ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันเป็นเทียบบัญญัติไตรยางศ์ด้วย แต่ว่ามันก็ปรับปรับปรับมาเป็นรูปแบบนี้นะคะจำนวนอะตอมของเหล็กอ่ะมีสิบกรัม ดูนะ ให้หาให้หาจำนวนอะตอมของเหล็ก โดยให้มาว่าเหล็กสิบกรัม เราอยากเปลี่ยนจำนวนอะตอม อยากเปลี่ยนกรัมเป็นจำนวนอะตอมนะคะ อันดับแรกเปลี่ยนกรัม ถ้าเราเปลี่ยนกรัมเป็นจำนวนอะตอมเลยได้ไหม เรารู้ไหมว่าเหล็กแบบกี่กรัม จะมีจำนวนอะตอมเท่าไหร่เราไม่รู้อ่ะ แต่เรารู้ความสัมพันธ์ของโมล เรารู้ว่าโมล เรารู้ว่าหนึ่งโมลของเหล็กมีเหล็กกี่กรัม เรารู้ว่าหนึ่งโมลของเหล็กมีเหล็กกี่อะตอม เราก็เลยเอาโมลมาเป็นตัวเชื่อมนะคะ โอเค เอากรัมของเหล็กมาอยู่ข้างล่าง เพื่อหาความสัมพันธ์ว่าเหล็กเท่านี้กรัมอ่ะมันคือหนึ่งโมลนะ แต่มันมีแค่สิบกรัมอ่ะมันจะได้เป็นกี่โมล แต่นักเรียนยังไม่ต้องคิดเลข เสร็จปุ๊บนักเรียนก็แค่ตัดตัดตรงนี้ เราเหลือเป็นโมลไว้ ไม่ได้อยากได้โมล อยากได้อะตอม ก็เอาโมลมาหารข้างล่าง แล้วก็ใส่เป็นอะตอมหาความสัมพันธ์ระหว่างมวลกับอะตอมก็ได้มาว่าหนึ่งโมลเท่ากับ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบยกกำลังยี่สิบสามอะตอม โอเคไหมแล้วก็ตัดตัดตรงนี้แล้วก็ค่อยคิดเลขทีเดียวจะได้เป็นค่านี้บางกรณีถ้าโจทย์ใจดีอ่ะโจทย์เคมีเขาจะไม่ค่อยวัดเลขเท่าไหร่อาจจะมีเลขแบบโหดๆบ้างแต่ว่าถ้าเป็นโจทย์ที่ดีอ่ะเขาจะให้เลขที่แบบตัดกันได้บางกรณีมันจะตัดกันได้ลงตัวนะคะ ต่อไป ตรงนี้ก็เลยมีเอ่อสรุปให้ละกันสรุปว่าเมื่ออะตอมของธาตุรวมกันเป็นโมเลกุลนะคะผลรวมของอะตอมของธาตุในสูตรเคมีเนี่ยเราจะเรียกว่ามวลโมเลกุล เคยได้ยินไหมคำว่ามวลโมเลกุล นะมวล มวลของสารหลายๆตัวรวมกันเป็นโมเลกุลเราก็เรียกว่ามวลโมเลกุลนะคะโอเคเช่นน้ำน้ำตรงเนี้ยมีอะไรบ้างมวลอะตอมมวลอะตอมคือน้ำหนักของธาตุตัวเดียวมวลโมเลกุลก็คือ น้ำหนักของธาตุหลายๆตัวที่รวมกันเป็นโมเลกุล ไฮโดรเจนสองรวมกับออกซิเจนหนึ่งเราก็เอาน้ำหนักของไฮโดรเจนคูณสองน้ำหนักของออกซิเจนคูณหนึ่งบวกกันได้ สิบแปดจุดศูนย์สอง นะคะดังนั้นมวลต่อมวลของสารที่เป็นโมเลกุลน่ะมันก็จะมีค่าเท่านี้ด้วยก็คือต้องเอาน้ำหนักทั้งหมดอะรวมกันซึ่งถ้าอยากรู้เป็นโมลมันก็คือได้น้ำหนักเท่านี้แหละเพราะว่ามันก็จะตัดตัดกันไปอย่างที่อย่างที่โชว์ไปก่อนหน้านี้ นะคะทีนี้ถ้าสมมุติว่าสารไม่ได้อยู่ในรูปโมเลกุลเช่นเป็นสารประกอบไอออนิกผลรวมเนี้ยเราจะเรียกว่าเป็นมวลสูตรนะคะจริงๆมันคล้ายๆกันนะจริงๆจะบอกว่ามันก็คือมันก็คืออย่างเดียวกันแค่เรียกต่างกันเพราะว่าสารประกอบไอออนิกมันไม่มีสูตรโมเลกุลเราก็เลยเรียกเขาว่ามวลสูตรเฉยๆเป็นภาษาอังกฤษเขาใช้ formula mass เนาะแต่ถ้าเป็นมวลโมเลกุลเราก็จะเรียกว่า molecular mass นะคะแต่จริงๆแล้วมันก็คือเหมือนกันนั่นแหละเช่นโซเดียมคลอไรด์มันก็คือโซเดียมกับคลอรีนรวมกันมวลของโซเดียมรวมกับมวลของคลอรีนก็จะได้มาเป็นเท่านี้ นะซึ่งค่าตรงเนี้ยมันก็จะมีค่าเท่ากับมวลต่อมวลของโซเดียมคลอไรด์ด้วยเท่ากับเท่านี้เหมือนกัน สรุปอีกหนึ่งรอบมวลโมเลกุลและมวลสูตรเป็นน้ำหนักของสารที่เป็นสารรวมกันมากกว่าหนึ่งตัวนะคะถ้าเป็นโคเวเลนต์เนี่ยเราก็จะเรียกเป็นมวลโมเลกุลถ้าเป็นไอออนิกเราก็จะเรียกเป็นมวลสูตร ซึ่งถ้ามันเป็นธาตุตัวเดียวมันก็คือเลขอะตอมที่อยู่ในตารางธาตุทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเอาสารมาหนึ่งโมลน้ำหนักของสารหนึ่งโมลมันก็จะมีค่าเท่ากับมวลอะตอมมวลโมเลกุลหรือมวลสูตรนั่นเอง นะคะ ดูตัวอย่างต่อไปน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายมีสูตรเป็นเท่านี้มีมวลต่อโมลเท่าไหร่ตรงนี้ทำรวบแล้วนะคะเราก็จะต้องหาก่อนว่าน้ำหนักของน้ำตาลทรายทั้งหมดหนักเท่าไหร่โดยการเอาน้ำหนักของแต่ละตัวมาจัดการกันคาร์บอนตัวละเท่าไหร่เอามาคูณสิบสองไฮโดรเจนคูณสิบไฮโดรเจนคูณยี่สิบสองออกซิเจนคูณสิบเอ็ดจัดไปได้เท่านี้ซึ่งเท่านี้มันก็คือมวลโมเลกุลถูกไหม มวลโมเลกุลเข้าหาอะไรอ่ะเข้าหามวลต่อมวล มวลโมเลกุลมันก็คือเท่านี้ซึ่งมันก็เท่ากับมวลต่อมวลด้วยเลย ถูกไหมรู้ได้ไงอ่ะก็เอาตรงนี้นะไปคูณอะไรคูณ หนึ่งจุดหกหก เขียนให้ดูก็ได้คูณ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ ยกกำลังลบยี่สิบสี่คูณ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลังยี่สิบสามตรงนี้คือเอามาหนึ่งโมลตรงนี้คือน้ำหนักของสารต่อหนึ่งตัว มันคูณกันมันก็จะตัดกันทั้งหมดแล้วมันก็จะเหลือเป็นเลขเนี้ยค่ะเขาก็เลยไม่คูณกันเขาก็เลยเข้าใจตรงกันว่ามวลโมเลกุลมีน้ำหนักเท่ากับมวลต่อโมลอยู่แล้ว นะคะ ต่อไปข้อห้า ข้อห้าให้คำนวณมวลต่อมวลต่อโมลของแคลเซียมซัลเฟตมวลต่อโมลของแคลเซียมซัลเฟตเป็นเท่าไหร่อ่ะเหมือนเดิมเลยค่ะหาน้ำหนักแคลเซียมซัลเฟตอ่ะแคลเซียมตัวละเท่าไหร่แคลเซียมตัวละ สี่สิบจุดศูนย์แปดคูณหนึ่งซัลเฟอร์ตัวละ สามสิบสองจุดศูนย์หกคูณหนึ่งออกซิเจนตัวละ สิบหกคูณสี่ได้มาเท่านี้ ตัวนี้แสดงว่ามวลโมเลกุลของเขาอ่ะคือเท่านี้หรือว่ามวลสูตรของเขาอ่ะเป็นเท่านี้ใช้คำว่ามวลสูตรเนาะเพราะว่าเป็นสารประกอบไอออนิกมวลสูตรเป็นเท่านี้ดังนั้นอยากรู้ว่าหนึ่งโมลเป็นเท่าไหร่ก็ค่าเดียวกันนั่นแหละทำไมถึงเป็นค่าเดียวกันมาใช้เลขเดียวกันได้เลยเหรอ ก็มันเอาไปคูณ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ ยกกำลังลบยี่สิบสี่คูณ หกจุดสอง คูณ สิบ ยกกำลังยี่สิบสามแล้วมันได้หนึ่งไง นะตัวนี้หนึ่งตัวหนักเท่านี้ หนึ่งเอ่อมวลเขาเรียกว่ามวลสูตรมันหนักเท่านี้ ถ้าหาน้ำหนักจริงๆของมันอ่ะก็จะต้องเอาไปคูณน้ำหนักของโปรตอนนิวตรอนจริงๆคือ หนึ่งจุดหกหก ที่ว่าไปเอามาเท่าไหร่เอามา หกจุดศูนย์สอง ก็เท่ากันดังนั้นโอกาสที่ข้อสอบจะให้พิสูจน์มีน้อยมากนักเรียนอาจจะมีบ้างเต็มที่แต่ว่าถ้าเวลาเป็นการคำนวณในข้อสอบสนามใหญ่เขาไม่ให้พิสูจน์หรอกนักเรียนจำไปได้เลยว่ามวลสูตรมวลโมเลกุลมีค่าเท่ากันกับมวลต่อโมลนะคะ อ่ะสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ตรวจสอบความเข้าใจกันหน่อยสารต่างชนิดกันต่างชนิดกันมีจำนวนโมลเท่ากันมีมวลเท่ากันไหมเพราะอะไร ถ้านักเรียนนึกไม่ออกนักเรียนนึกตัวอย่างสารมาสองตัวสมมุติครูกำหนดให้สารต่างชนิดกันเช่นน้ำกับอะไรดี น้ำกับแอมโมเนียอะ น้ำกับแอมโมเนียอันนี้สารต่างชนิดกัน โมลเท่ากันคือหนึ่งโมลเท่ากันหนึ่งโมลเท่ากันถามว่ามวลอะมวลหรือน้ำหนักของมันอะเท่ากันไหม น้ำหนักมันก็ไม่เท่าอยู่แล้วใช่ไหมน้ำหนักส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เลยก็จะไม่เท่ากันเพราะอะไรเพราะว่าสารต่างชนิดกันอะมวลมันก็ต่างกันสูตรมันก็ต่างกันพอสูตรต่างกันมวลสูตรมันก็จะต่างกัน ครูไม่เขียนได้ไหมใครจะต้องเขียนข้อสอบใครจะต้องเขียนการบ้านส่งคุณครูนะค่อยๆค่อยๆไปทีละ step นะหยุดคลิปเอาแล้วจดเอานะนะคะส่วนใหญ่เนี่ยน้ำหนักจะไม่เท่ากันเพราะว่าถ้าสารต่างกันสารต่างกันสูตรมันก็จะต่างกันสูตรต่างกันมวลสูตรมันก็จะต่างกันน้ำหนักมันก็จะต่างกันไปด้วย มวลมันก็จะต่างกันไปด้วย ข้อสองสารต่างชนิดกันมีจำนวนมวลเท่ากันมีอนุภาคเท่ากันไหมคืออันนี้ค่ะเหมือนเดิมเลย อนุภาคเท่ากันไหม อนุภาคเนี่ยมันขึ้นอยู่มันมันมีสามอย่างนะอะตอมโมเลกุลไอออนถ้าในกรณีที่มันเป็นโมเลกุลหรือมันเป็นอะตอมอ่ะมันก็จะเท่ากันเพราะว่าหนึ่งโมลนะ มันก็คือ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบยกกำลังยี่สิบสามอนุภาคหนึ่งโมลนะก็คือ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบยกกำลังยี่สิบสามอนุภาคใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นสารประกอบไอออนิกอย่างสมมุติมันเป็นโซเดียมคลอไรด์อย่างเงี้ยนักเรียนโซเดียมคลอไรด์เนี่ยพอเวลามันละลายน้ำมันก็จะได้เป็นโซเดียมไอออนกับคลอไรด์ไอออน นั่นแปลว่าโซเดียมโซเดียมคลอไรด์เนี่ยมี หกจุดศูนย์สอง คูณสิบยกกำลังยี่สิบสามอนุภาคแต่พอมันแตกมาเป็นโซเดียมไอออนมันก็คือ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบยกกำลังยี่สิบสามอนุภาคคลอไรด์ก็เป็น หกจุดศูนย์สอง คูณสิบยกกำลังยี่สิบสามอนุภาคแปลว่าพอเป็นสารประกอบไอออนิกปุ๊บตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยกลายเป็นไม่ได้ค่าเท่ากันละ โอเคไหม ดังนั้นนะคะถ้าสมมติว่าอยู่ในรูปอะตอมอันนี้สรุปแล้วนะอยู่ในรูปอะตอมอยู่ในรูปโมเลกุลจำนวนสารที่จำนวนโมลเท่ากันเนี่ยอนุภาคจะเท่ากัน คือ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบยกกำลังยี่สิบสามเท่ากันเนี่ยสองตัวเนี้ยเท่ากัน แต่ถ้าสารที่อยู่ในรูปไอออนหรืออยู่ในรูปสารประกอบไอออนิกเวลามันแตกตัวเนี่ย อนุภาคมันก็จะเพิ่มขึ้นมาตามจำนวนไอออนที่มันแตกตัวอย่างสมมุติตัวนี้โซเดียมคลอไรด์พอเวลามันละลายน้ำปุ๊บมันก็จะได้จำนวนไอออนมาเป็นสองคูณกับ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบยกกำลังยี่สิบสามเพราะว่ามันคือตัวเนี้ยสองก้อนที่แตกออกมา โอเคไหมต้องดูชนิดของสารเป็นหลักนะ ข้อสุดท้ายข้อสาม สารต่างชนิดกันมีมวลเท่ากันจะมีจำนวนอนุภาคเท่ากันหรือไม่เพราะเหตุใด ถ้ามีมวลเท่ากันอนุภาคเท่ากันไหมส่วนใหญ่ก็จะไม่เท่ากันมันถามตรงข้ามกับข้อหนึ่งอะนักเรียนเพราะว่าถ้าสารต่างกันมวลต่อมวลมันก็ไม่เท่ากันถ้ามวลต่อมวลมวลมันไม่เท่ากันน่ะมันก็จะจำนวนมวลมันก็จะไม่เท่ากัน ฟังทันไหมเอาใหม่นะถ้าสารต่างชนิดกันมีมวลเท่ากันจะมีจำนวนอนุภาคเท่ากันไหม โหยกตัวอย่างสารที่สารที่น้ำหนักเท่ากันยากมากเลยอะสมมุติ สมมุติออกซิเจนออกซิเจนตัวนี้หนักสามสิบสอง ไฮโดรเจนไฮโดรเจนตัวละสองจะให้หนักสามสิบสองก็จะต้องเป็นสิบหก สองตัวเนี้ยน้ำหนักเท่ากัน สามสิบสองอันนี้ก็สามสิบสองถามว่าอนุภาคเท่ากันไหมอะ อนุภาคก็ไม่เท่ากันเพราะอันนี้คือหนึ่งโมลแต่อันนี้ต้องเป็นสิบหกโมลมันถึงจะหนักเท่ากัน เหตุผลก็บอกว่าส่วนใหญ่จะไม่เท่ากันนะเหตุผลก็บอกว่าสารต่างชนิดกันเนี่ยจะมีมวลต่อมวลไม่เท่ากันมีน้ำหนักไม่เท่ากันนั่นแหละดังนั้นถ้าบังเอิญน้ำหนักมันเท่ากันน่ะมวลมันก็จะไม่เท่ากันอย่างข้อเนี้ยบังเอิญน้ำหนักมันเท่ากัน โมลมันก็จะไม่เท่ากัน พอโมลไม่เท่ากันปุ๊บมันก็จะส่งผลต่ออนุภาคใช่ไหมเพราะหนึ่งโมลมันคือ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบยกกำลังยี่สิบสาม สิบหกโมลต้องเป็นเท่าไหร่ก็จะต้องเป็นสิบหกคูณ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบยกกำลังยี่สิบสามซึ่งมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว โอเคไหม นะคะน้ำหนักไม่เท่ากันจำนวนโมลไม่เท่ากันเมื่อจำนวนโมลไม่เท่ากัน จำนวนอนุภาคก็ไม่เท่ากันอนุภาคคือพวกอะตอมโมเลกุลไอออนอะไรพวกนี้ นะคะ ก็เป็นทฤษฎีนะเป็นคำแปลกๆเยอะนะไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวเรียนไปเรื่อยๆจากคุ้นเคยมากขึ้นนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูแบบฝึกหัดที่ สี่จุดสาม กันนะจะทำให้พวกเราน่าจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนิดหน่อยก็ยังดีนะคะถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูด้วยนะแล้วก็แนะนำเพื่อนมาดูก็ได้อยากได้คลิปแบบไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย